ถ้าจะประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งไหนสำคัญกว่ากัน น้องๆฟันธงว่า พรสวรรค์ ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ พรแสวง เก้าสิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลิฟติวเตอร์ เห็นด้วยกับเสียงส่วนใหญ่ไหมครับ
ในทางที่สมบูรณ์แบบแล้วก็คือถ้าเราสามารถประยุกต์ หรือพัฒนาให้พรสวรรค์ของเรานะครับร่วมกับพรแสวงของเราไปด้วยกันได้เราจะประสบความสำเร็จแบบที่เขาเรียกว่าสุดๆซึ่งนั่นก็คือที่เรียกว่าความสมบูรณ์แบบครับน้องแต่ความสมบูรณ์แบบหรือ perfect นั้นไม่มีในโลกนี้ครับเป็นแค่คิดเอา งั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยแค่เรายอมรับในความเป็นเลิศภาษาอังกฤษเรียกว่า excellent เพราะว่า nothing perfect นะครับถ้าเราสามารถรับในสิ่งที่เรียกว่า excellent หรือเป็นเลิศได้ก็ใช้ได้แล้ว ในการจะพัฒนาตัวเองให้ไปสู่สิ่งที่เรียกว่า excellent หรือความเป็นเลิศนั้นเราจะต้องใช้ความมุมานะบากบั่นพยายามหาช่องทางไม่ย่อท้อคิดทุกอย่างอย่างที่เป็นตรรกะมองทุกอย่างที่จะไปข้างหน้า และในการที่จะทำพรแสวงให้ประสบความสำเร็จครับน้องๆน้องๆจะต้องจำไว้สามคำคุณครูท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วิทูลโอสถานนท์สอนผมว่า ถ้าเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเราต้องเรียนรู้ที่จะรอโอกาส โอกาสจะมาหาเราเสมออย่าใจร้อนเพราะถ้าใจร้อนเวลาโอกาสมาเราจะมองไม่เห็นครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกเราต้องรอโอกาส และระหว่างที่เรารอโอกาสนั้นเมื่อโอกาสมาเราต้องฉวยโอกาสทันทีครับน้องอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป เพราะว่าบางครั้งบางคราเราคิดว่าโอกาสจะมาใหม่ บางทีนั่นอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้เพราะเรามองผ่านไปตั้งเยอะแล้วนะครับรอโอกาสนะครับถ้าโอกาสมารีบฉวยโอกาส แต่ที่ดีที่สุดที่เราจะทำให้เป็นเลิศได้ก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะสร้างโอกาสให้ทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นซึ่งตรงกับคำที่เรียกว่าพรแสวง พรแสวงก็คือการสร้างโอกาสของเราให้เราสามารถไปในสิ่งที่เราเป็นไปได้เพราะฉะนั้นที่น้องตอบมาถูกต้องเลยครับอย่าลืมทำความฝันให้เป็นจริงและถ้าเราสามารถดูได้ว่าตัวเราเองมีพรสวรรค์ด้านใดให้ประยุกต์ปรับออกมาแล้วเอาพรสวรรค์นั้นพัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆและแสวงหาจุด excellent หรือความเป็นเลิศของน้องเองครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนครับ
รักคืออะไร